สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงกิโลดำคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า จุดจบของคนรักเก่าของคุณกับมือที่สามของเขา บั้นปลายสุดท้ายชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ เราไม่ได้ต้องการที่จะทำคลิปเพื่อที่จะมาสาปแช่งใคร เราจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้เป็นไปตามวิถีชะตากรรมของแต่ละคนแต่ละท่านฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขาเราสองสามคนนะคะ มาดูสิ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน วัฒนน้ำมีนกรกฎพิจิก แอริสราศีเมษธาตุไฟ พระเสาร์ราศีมีนธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล วิโกราศีกันธาตุดินนะคะ เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกรตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคน ห้า สิบสอง สอง สิบหก หก ยี่สิบสี่ หนึ่ง และยี่สิบเอ็ด ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เวลานี้เรา เรามีความสุขมากแค่ไหนนะคะ แต่บางคนท่านคือแบบว่าเอออาจจะปล่อยวางแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว เข้ามาฟังเฉยๆนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้เวลานี้ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร เรื่องราวของคุณเป็นอย่างไรปัจจุบันนี้นะคะ จะได้ให้ไพ่ช่วยแนะนำเนาะแปดเหรียญนะคะ ถูกต้องที่สุด เราก็นะคะ มุ่งเน้นไปที่ การทำมาหากิน การสร้างรายได้นะคะ เราใช้ความรู้ความสามารถของเรา สร้างความสำเร็จ สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเรานะคะ The Judgment ก็ปล่อยให้เป็นไปตามวิถีกรรมชะตากรรมของชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่าน พลังงานของท่านสมาชิกหรือว่าคนที่มาเจอคลิปเรื่องคลิปนี้นะคะ เป็น The Strength เนาะ เป็นพลังงานของคนที่มีจิตใจกล้าแกร่งอดทน นะคะ เป็นพลังงานคนที่อาจจะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวเคยมีแฟนมีคนรักมาแล้ว พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้พลังงานของคนที่เหมือนกับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ นะคะ ชีวิตเคยผิดพลาดล้มเหลวอกหักผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ มีอุปสรรคนะคะ ในเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเป็นบททดสอบในชีวิต นะคะ ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้คุณน่าจะเข้าอกเข้าใจแล้ว ว่าวิธีการดำรงชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร คุณสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของคุณนะคะให้อยู่เส้นทางให้เดินไปสู่เส้นทางที่ เป็นแสงสว่างของชีวิตนะคะ อย่ายึดติดอยู่กับอดีต รู้จักปล่อยวาง รู้จักปลดปล่อยนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่ทำให้เรานะคะหมกมุ่นคุ้นคิดนะคะ ก็รู้จักปล่อยวาง รู้จักให้อภัย และเริ่มต้นชีวิตใหม่ สิ่งที่คุณควรที่จะทำนะคะ ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่า คุณควรที่จะทำอะไร แต่คนที่เขาเคยทำร้ายเรา ไม่ว่าจะรูปแบบไหนๆก็ตาม ชะตาชีวิตของเขาจะต้องได้รับ วิบากกรรม นะคะ ผลของการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปยึดติดนะคะ ไม่ต้องไปพะวักพะวง ไม่ต้องไปกังวลใจว่าเขาจะได้รับกรรมนั้นไหม ตัวของคุณโฟกัสในสิ่งที่สำคัญนะถูกต้องแล้วนะคะ คุณมีสิ่งที่จะต้องทำให้มันสำเร็จนะ อาชีพการงานการเงินวางแผนชีวิต นะคะ การเงินในอนาคตข้างหน้านะคะ จะได้สุขสบาย เพื่อตัวเองนะคะ และคนใกล้ชิด อะไรที่มันทำให้เรานะเจ็บปวดรวดร้าวเสียใจ มีบาดแผลในใจ ก็นะนำมาเป็นบทเรียนแล้วก็นะคะนำไปเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ตัวของเราเนี่ยเลือกสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ รู้จักปลดปล่อยนะ The Hangman ก็ยังมีการที่แบบเหมือนยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ หรือว่าความทุกข์ใจความไม่สบายใจอยู่นะ แต่สามารถจะปลดปล่อยได้ในบางเรื่องนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือได้ว่านะคะ เก่งที่สุดแล้ว นี่คือคำชมนะคะ จากหน้าไพ่ที่บอกว่าตัวของคุณเนี่ยผ่านมาได้ทุกวันนี้ก็ดีมากแล้วนะคะ อืม มาดูกันว่า สำหรับคนที่เขาเลือกกันนะคะ ความสัมพันธ์ เอ่อ สองสามเรานะคะ เขาไม่เลือกเราไม่เป็นไร ชีวิตเราก็มีความสุข ชีวิตเราก็นะคะ ถือว่ามีเรื่องราวมีประสบการณ์เข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นบททดสอบ จิตใจและก็ก้าวเข้าไปสู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่านะคะ ไปเจอคนที่ดีกว่า เรามาดูกันว่า เป็นการส่องเนาะหน้าไพ่ จุดจบของคนที่สมคบคิดนะคะ ที่เขาเลือกกันเนี่ยมือที่สามกับคนรักเก่าของคุณ ชีวิตพวกเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ เอาที่หน้าไพ่อ่านได้เนาะ จุดจบของคนที่สมคบคิดนะคะ ไม่รักเรานะคะ ไม่ดูแลเราไม่รับผิดชอบ ในส่วนที่เขาต้องรับผิดชอบนะคะ บางคนท่านก็แต่งงานมีครอบครัว เป็นครอบครัวด้วยกันแล้วนะคะ มีลูกด้วยกัน มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน แต่เขาก็ดันไปเลือกคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จุดจบของพวกเขาจะเป็นอย่างไร เป็นเรื่องเล่าความรักนะคะ เรามาส่อง ดูเท่าที่จะดูได้เนาะ ไพ่เก้าถ้วย ณ ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่เขาแสดงออกให้ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างได้เห็นตัวของพวกเขาสองคนก็คือ การกินดีอยู่ดีมีความสุขค่ะนะคะ กินเที่ยวดื่ม หรือว่านะคะเอ่อฝ่ายคนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่แบบชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่ม นะคะ เจริญอาหารก็ได้ อ้วนท้วนสมบูรณ์พูนสุขนะ ดูจากภายนอก แต่ในหัวสมองมีอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ คิดนะคะ เรื่องต่างๆนานานะคะ ที่มันอยู่ในหัวสมองเขาอะ แต่คนอื่นไม่รู้หรอก และไพ่เดอะซันก่อนหน้านี้ที่เขาไปอยู่ร่วมกันไปใช้ชีวิตร่วมกันครั้งแรกที่เขาทิ้งคุณไปอะ เขามีความสุขมากนะคะ แต่ตอนนี้ความสุขนั้นมันคืออดีตค่ะนะคะ มันคืออดีต ปัจจุบันนี้นะที่เขาอยู่ร่วมกันเนี่ย เขาสองคนเนี่ย พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ที่มีอยู่ ให้นะไปสู่เป้าหมาย ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่เขาวางแผนร่วมกันไว้ก่อนหน้านี้นะคิดวางแผนแบบใช้ชีวิตครอบครัว ใช้ชีวิตคู่คนรักที่แบบมีความสุขมากๆ ในใจของเขานะคะ เหมือนกับมีการภาวนาอ้อนวอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ชีวิตของพวกเขาสองคนนะคะ อยู่ดีมีความสุขนะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็นะคะทำบุญทำทานทำกุศลทำจิตใจดีนะคะ โลกสวยจินตนาการ เรียกว่าคือแบบเป็นคนที่คิดดีคิดบวกกับเนื้อกลับตัวกับใจเป็นคนดีตอนนี้ เหมือนกับว่าเป็นการที่แสดงออกให้คนอื่นเห็น แต่จิตใจของเขายังว้าวุ่นภาวะพะวงอยู่กับปัญหาที่มันยังเกิดอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเขายิ้มแย้มแจ่มใส ต่อสายตาคนอื่น หรือว่าต่อสังคมรอบข้างบุคคลรอบข้างแล้วคิดว่าชีวิตเขาจะมีความสุขนะ ไม่มีค่ะ เขายิ้มเฉยๆค่ะนะ แววตาเขาเนี่ยยังอมทุกข์อยู่เลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่เขาต้องทำก็คือเหมือนกับประคับประคอง ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนนี้เวลานี้อาจจะเหมือนกับลงหลักปักฐานร่วมกันแล้ว มีภาระหน้าที่ร่วมกันแล้ว มีลูกด้วยกันแล้วนะคะ ก็ต้องเหมือนกับ ประคับประคองกันไปนั่นแหละนะ ให้ถึงให้ไปถึงตลอดรอดฝั่งอ่ะ ยังโอบอุ้มนะคะ อุปสรรค ยังโอบอุ้มปัญหาอยู่ ยังโอบอุ้มความรับผิดชอบร่วมกันอยู่ ยังทำงานร่วมกัน ยังเหมือนกับมีภาระนะที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่นะคะ ก็ยิ้มไปงั้นแหละนะคะ และนะคะ เขาใช้ชีวิตแบบเอ่อเป็นครอบครัวเนาะเขาน่าที่จะมีการแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่แบบเป็นครอบครัวนะออกหน้าออกตานะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างและคนรักของคุณก็แสดงออกว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นผู้นำของครอบครัวและเขาก็ต้องอดทนด้วยนะเมื่อลงเรือลำเดียวกันแล้วคนรักของคุณก็มีการที่แบบเหมือนแสดงออกว่าเขาเป็น เรียกว่าซูเปอร์แมนอะคอยปกป้อง คอยดูแลนะคะภรรยาที่รักของเขามือที่สามนี่แหละ ที่เหมือนกับว่าเออเลือกใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วนะคะ มีการเริ่มต้น ในการทำธุรกิจการงานร่วมกันนะคะ มีการที่แบบเหมือนไปเที่ยวกันหรือว่าใช้ชีวิตครอบครัวกันอย่างมีความสุขอะนะเออเห็นไหมไพ่ตรงกันเลย เขาเป็นเนื้อคู่กันเนาะเขาถึงได้เหมือนกับไปลงเรือลำเดียวกัน แต่อย่าลืมนะคะว่า The Judgment โชคชะตานะคะชะตากรรมเนี่ยวิบากกรรมของชีวิตเขาเป็นคู่กรรมกันนะคะ เขาถึงได้มาเจอกันและก็มาร่วมวิบากกรรมชะตากรรมร่วมกัน นะคะฉะนั้นคุณก็ต้องรู้จักปล่อยวางค่ะรู้จักคือปลดปล่อยเขาไปเถอะเขาไม่ใช่เนื้อคู่ของเราเขาไม่ใช่คู่กรรมของเรานะคะเราจะมีคู่สร้างคู่สมของเรามานะคะไอ้ที่มันเป็นคู่กรรมเนี่ยก็ปล่อยให้เขาไปเจอกันและกันนี่เห็นไหม และสุดท้ายแล้วนะคะไม่ว่าเขาจะแสดงออกว่าเขามีความสุขมากแค่ไหนก็ตามสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ทั้งสองคนเนี่ยนะคะเหมือนทำธุรกิจการงานร่วมกันนะคะสิ่งที่คาดหวังไว้ไม่ได้ดั่งใจ นะคะอยู่ด้วยกันเหมือนมีความสุขเหมือนรักกันดีนะเหมือนแบบเออยิ่งอยู่นานไปยิ่งรู้สึกว่ามีปัญหาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะปัญหางานปัญหาเงินปัญหาแบบภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายยิ่งอยู่หลายปากหลายท้องยิ่งลำบากค่ะยิ่งมีความรับผิดชอบมากขึ้นเนี่ยแปดดาบ นะคะก็น่าที่จะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ยังแก้ไขไม่ได้มีความวิตกกังวลใจ นะคะเรียกว่าเหมือนกับเนี่ย ในเรื่องของภาระหนี้สินนะผูกรัดมัดตัวเขาสองคนไว้นะกำลังหาวิธีแก้ไขอยู่นะคะความเครียดความกดดัน อยู่ที่เขาสองคนนั่นแหละค่ะแต่เขาไม่บอกใครหรอกเขาเหมือนกับใช้ชีวิต ที่มีความสุข นะคะอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยพยายามที่จะกอดรัดกัน นะคะพยายามที่จะหึงหวงพยายามที่จะแสดงออกถึงความรักความเป็นเจ้าของกันและกันอยู่เนี่ย แต่จริงๆแล้วภายในใจของเขามีความวิตกกังวลใจกลัวนะ เออมือที่สามเนี่ยมันกลัวนะกลัวในเรื่องของวิบากกรรม นะคะเหมือนปัญหาที่มันประดังประเดเข้ามาในชีวิตเนี่ย มีการที่แบบคิดถึงในเรื่องของวิบากกรรมที่เขาเคยทำกับคุณ นะมือที่สามเนี่ยอาจจะเหมือนกับแย่งชิงคนรักของคุณไป นะคะแล้วก็ไปกอดไปเก็บไว้นะแล้วก็กลัวในเรื่องของการแบบเหมือน ชีวิตที่เคยมีความสุขในอดีตน่ะนะอยู่ดีๆนะคะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะสิ่งที่เขาพยายามที่กอดรัดฟัดเหวี่ยงไว้เนี่ยนะคะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนี่สิ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้มือที่สาม เขาเริ่มรู้สึกว่าวิบากกรรมเริ่มทำงานแล้วค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เขาคาดหวังไว้สิ่งที่เขาพูดไว้สิ่งที่เขาเหมือนกับวางแผนไว้ต่างๆอ่ะตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่วางแผนจะครอบครองคนรักของคุณวางแผนที่จะเหมือนกับว่าได้คนรักของคุณไปแต่งงานไปใช้ชีวิตคู่โดยการที่เหมือน เขาทำในเรื่องของ มือที่สามเนี่ยเหมือนจะ คือไม่อยากจะให้ยึดติดอยู่กับในเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำนะ แต่เขาทำค่ะ เพราะว่า The Devil ยังไงก็คือเป็นในเรื่องของการใช้ในเรื่องของเสน่ห์มารยาเล่ห์เหลี่ยมไสยศาสตร์มนต์ดำนะคะ สิ่งมัวเมาลุ่มหลงอบายมุขต่างๆ ครอบงำคนรักของคุณเพื่อที่จะให้คนรักของคุณไปแต่งงานกับเขา เขาตั้งใจที่จะดึงคนรักของคุณไป นะคะ เออ ไปแต่งงานกับเขาไปใช้ชีวิตคู่กับเขา เขาจะเอาอะนะคะ คือมันเป็นในเรื่องของการที่แบบ การอยากจะครอบครองด้วยความตั้งใจและจงใจ และต้องการแย่งชิง และไม่กลัวเวรกรรมใดๆจะตามทัน แต่ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับมือที่สาม เรื่องของการเงิน นะคะ มันได้เหมือนกับค่อยๆที่จะ เปิดเผยออกมาทีละเล็กทีละน้อย นะ หรือว่ามีเหตุปัจจัยที่ทำให้มือที่สามเนี่ย เริ่มคิดถึงในเรื่องของวิบากกรรมที่เขาเคยทำแล้วนะคะ แล้วก็ ความรักที่เขาพยายามที่จะประคับประคองคนรักของคุณไว้เนี่ย คือเมื่อเขาได้สมดั่งใจหมายของเขาแล้วเนี่ยนะมือที่สามเหมือนกับ มีความสุขมากนะได้ครอบครองคนรักของคุณได้แต่งงานได้ใช้ชีวิตคู่ถูกต้องตามกฎหมายเขาทำทุกอย่างเลยนะนะจับคนรักของคุณไปแต่งงานด้วยนะใช้ชีวิตคู่ด้วยไปจดทะเบียนสมรสนะคะไปครอบครองนะในเรื่องของอะไรที่มันเป็นกรรมสิทธิ์ที่มันถูกต้องตามกฎหมายโดยที่ป้องกันอะนะคะแต่สิ่งที่เขาก็ทำอีกแบบหนึ่งนะคะที่เขาไม่เปิดเผยก็คือทำไสยศาสตร์มนต์ดำ ให้คนรักของคุณไปหลงรักเขาหัวปักหัวปั๊มโดยทิ้งคุณไปคุณอาจจะมีลูกกับคนรักของคุณก็ได้ นะคะนี่คือ เป็นวิบากกรรมที่มือที่สามกลัวอยู่ค่ะนะคะแล้วก็สิ่งที่เขาเริ่มต้นที่จะเหมือนกับเรียกว่า เอ่อรับผลกรรมเนาะก็จะเป็นในเรื่องของ การเงินถูกปิดกั้น การงานล้มเหลวธุรกิจการงานจากที่เคยนะคะกินดีอยู่ดีมีความสุขนะการเงินเริ่มเริ่มขาดมือเริ่มเริ่มเหมือนธุรกิจการงานนะคะซบเซาลงเห็นไหม ความรักที่คนรักของคุณเคยมีมอบให้กับ มือที่สามมันแปรเปลี่ยนไป คนรักของคุณนะคะเริ่มมีสติ เริ่มกลับฟื้นคืนมีสติขึ้นมาเพราะว่าของมันเสื่อม นะคะคือมันมีการที่แบบเหมือนเสื่อมเพราะว่ามือที่สามมันอาจจะเหมือนกับเหมือนมีความ ชะล่าใจคิดว่าคนรักของคุณจะอยู่กับเขาตลอดไปแต่ไม่ใช่ คนรักของคุณอาจจะมีการที่แบบเหมือนบ่น เอื้อนเอ่ยถึงคุณ หรือว่าเอื้อนเอ่ยถึงคนอื่นหรือว่าบ่นในเรื่องของการที่แบบ อยากจะมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามาอารมณ์เนี้ยเหมือนมีความเจ้าชู้แสดงออกถึงความเจ้าชู้ แสดงออกถึงการที่แบบพูดถึงคุณนะคะคิดถึงคุณคิดถึงลูกอยากจะกลับไปดูลูกอยากจะกลับไปหาคุณอะไรเงี้ย ให้มือที่สามได้ยิน นะคะไอ้มือที่สามเนี่ยก็เลยมีความกลัว กลัวว่าคนรักของคุณจะกลับมาหาคุณ นะคะแล้วทำไงเครียด นะคะนอนเครียด นอนคิดกลัววิตกกังวลใจไม่มีความสุขหรอกค่ะ ภาวะพะวงเนี่ยแหละกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดแต่จะหาวิธีที่จะแบบดึงรั้ง นะคะสั่งห้ามคนรักของคุณเนี่ยไม่ให้พูดถึงคุณไม่ให้เอื้อนเอ่ยถึงคุณไม่ให้คิดถึงคุณนะแต่คนรักของคุณก็ยังพูดยังบ่นอยู่นะคะเหมือนของมันเสื่อมยังไงก็ไม่รู้เนาะนะคะหรือว่าจิตสำนึกเริ่มมีแล้ว เนาะ และคนรักของคุณนะคะสามีอดีตคนเก่าของคุณเนี่ยก็เลยมีการที่เหมือน มีการพูดว่าจะติดต่อหรือว่าจะตามหาคุณนะคะหรือว่าจะเหมือนกับเออกลับมาดูครอบครัวหน่อยสิกลับมาถามหาถึงครอบครัวเก่านะคะเริ่มพูดแปลกๆเริ่มเหมือนกับว่าพูดอะไรหรือว่าทำอะไรที่มันแปลกๆอ่ะ นะคะเอื้อนเอ่ยถึงคุณหรือว่าคิดถึงคุณเหม่อลอยหรือว่าเหมือนกับมีการที่แบบเหมือนอยากมีเงินแล้วอยากจะเอามาให้คุณหรือว่ามีสิ่งของแล้วอยากจะ เอามามอบให้คุณมอบให้ลูกถ้าคุณมีลูกด้วยกันเนี่ยนะคะอยากจะติดต่อมาหาคุณอยากจะช่วยเหลือคุณตามหาคุณทำให้ไอ้มือที่สามเนี่ยมันเครียดค่ะนะมันเครียดมันกลัวว่าคนรักของคุณเนี่ยจะกลับมานะคะแอบกลับมาหรือเปล่ามันก็กลัวมากๆเลยกลัวว่าคนรักของคุณจะทิ้งมันมานะคะอืม มีความมีพฤติกรรมที่แปลกๆทำให้มือที่สามมันกลัวแล้วก็กลัวในเรื่องของวิบากกรรมนะคะแล้วเกิดอะไรขึ้นคนรักของคุณนะคะมีเรื่องของการที่แบบเหมือนเริ่มออกจากบ้านบ่อยอะนะคะหรือว่าเดินทางบ่อยหรือว่าไปไหนบ่อยหรือว่าแบบคือทำอะไรที่มันเหมือนกับทำให้มือที่สามเริ่มเริ่ม วิตกกังวลใจเริ่มมีความกลัว เอ่อคนรักของคุณเริ่มที่แบบเหมือนไปไหนมาไหนก็ไม่บอกนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าชอบเดินทางคนเดียวชอบไปไหนมาไหนคนเดียวหรือว่าเอ่อชอบอยู่กับสังสังคมเพื่อน นะคะแล้วก็เหมือนกับมีการที่แบบ ไปโปรยเสน่ห์ไปหว่านเสน่ห์หรือว่ามีผู้หญิงผู้ชายเข้ามาติดพัวพันนะคะ ทำให้มือที่สามกลัว กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะถูกแย่งไปเหมือนที่ตัวเองเนี่ยแย่งคนรักของคุณมานะคะก็กลัว กลัวอดีตมันซ้ำเติมรอยแผลเก่านะคะแล้วมือที่สามทำไงล่ะเหมือนกับว่าเจ็ดคทาเนี่ยมีการพยายามที่จะเหมือนคิดหาวิธีทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้คนรักของคุณนะคะ เหมือนกับ อย่ามีพฤติกรรม แบบนั้นอีกนะคะ มือที่สามนี่ก็คิดหาวิธีเลยนะ ที่จะเหมือนกับว่า ตัดสินใจที่จะทำให้คนรักของคุณเนี่ย คือแบบ อาจจะมีการพูดหรือว่ามีการแสดงออก นะทำให้คนรักของคุณ สำนึกผิดนะคะ อย่าทำแบบนี้ต้องมารับผิดชอบ ต้องมาช่วยเหลือกันต้องรับผิดชอบฉันนะ ต้องดูแลฉันกับลูกนะ ต้องเนี่ยมีภาระหน้าที่ต่างๆ คือแบบอย่าทิ้งฉันไปนะ อารมณ์เนี้ยมือที่สามก็เรียกร้องความสนใจค่ะทำให้คนรักของคุณสงสารนะคะเนี่ยเออจะกลับไปทำไมล่ะนะประมาณนี้เหมือนเลิกกันมาตั้งนานแล้วจะพูดถึงเขาทำไม นะอยู่กับปัจจุบันสิให้มีความสุขสิอารมณ์เนี้ยตอนแรกมือที่สามก็เหมือนกับพูดจาไม่ดีหรือว่าโมโหหรือว่าโกรธใส่คนรักของคุณแต่ไม่ได้ผล นะคะ หลังๆมาก็เริ่มที่จะเหมือนกับว่าพูดดีนะเหมือนเอาน้ำเข้ามาลูบอกนะคนรักของคุณเนี่ยประมาณที่แบบเหมือนทำให้คนรักของคุณใจอ่อนสงสารมือที่สามนะคะ อย่าพูดถึงอดีตอีกเลย มาอยู่กับปัจจุบันดีกว่า อย่าคิดถึงคนนั้นเลย เขาคงจะมีคนใหม่แล้วมั้ง ชีวิตเขาจะมีความสุขแล้วแหละ อารมณ์นี้มือที่สามก็กลัวว่าคนรักของคุณจะทิ้งนะคะ แต่คนรักของคุณน่าที่จะเหมือนกับว่า เออมือที่สามนะคะ น่าที่จะเหมือนกับมีการ กลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดีอะนะคะทำบุญทำกุศลสร้างบุญสร้างกุศลมากขึ้นเข้าวัดเข้าวามากขึ้น นะเพื่อที่จะดึงรั้งให้คนรักของคุณอยู่กับ มือที่สามนะคะใช้ทุกเล่ห์เหลี่ยมใช้ทุกกลอุบายใช้ทุกทั้งเอ่อทำบุญนะสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆนานานะแล้วก็เหมือนกับว่าคือยอมอ่ะยอมทุกอย่างเลยเพื่อที่จะดึงรั้งคนรักของคุณไว้นะยังไงก็วิบากกรรมก็คือวิบากกรรมอ่ะกรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ต้องนะคืนสนองมือที่สามเนี่ยพยายามต่อสู้กับวิบากกรรมมากเลยนะ รู้ว่าวิบากกรรมกำลังทำงานน่ะมือที่สามก็ทำบุญแข่งกับวิบากกรรมเหมือนกันค่ะ นะคะทำบุญเต็มที่เลยทุ่มเทเต็มที่เข้าวัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนะคะกตัญญูทำงานดูแลทุกสิ่งทุกอย่างปนเปื้อปฏิปฏิบัติให้คนรักของคุณอยู่อยู่ด้วยนะคะจะเสียเงินเสียทองเท่าไหร่ไม่ว่านะคะเสียผัวให้คนอื่นนะฉันไม่ยอมอารมณ์นี้ฉันอุตส่าห์แย่งชิงมานะหลายปีดีดักแล้วนะคะเสียเงินเสียทองเนี่ยหมดหมดเนื้อหมดตัวนะคะจนจะไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะคือเข้าวัดทำบุญบ่อยมาก นะคะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะเหมือนกับว่า ชะลอในเรื่องของเวรกรรมแต่วิบากกรรมเวรกรรมก็คือเวรกรรมค่ะจะต่อสู้ฟาดฟันกับวิบากกรรมไม่ได้ นะคะจะมาช้าหรือว่ามา มายังไงวิบากกรรมก็ต้องมาอยู่ดี The Wheel of Fortune ไม่มีใครหนีพ้นชะตากรรมวิบากกรรมไปได้ นะคะเขาก็ต้องเหมือนกับเหมือนกับอยู่กับความทุกข์อ่ะอยู่กับความทรมานอยู่กับความเจ็บปวดอยู่กับความสูญเสีย นะอาจจะเจ็บปวดมากกว่าคุณร้อยเท่าพันทวีคูณเพราะว่า เหมือนจะไม่เหลืออะไรเลยอ่ะนะทรัพย์สมบัติเงินทองนะคะข้าวของต่างๆ ที่เคยสร้างสะสมมาที่เคยเหมือนกับคิดว่าตัวเองจะอยู่สุขสบายในบั้นปลายชีวิตกับคนรักของคุณที่แย่งชิงไป นะคะไม่มีความสุขหรอกอยู่กับความทุกข์นะขอดูหน่อยสิขอดูอีกหน่อย อยู่เป็นครอบครัวแบบนี้อยู่อดอยากๆนะอยู่แบบฝืนทนนะอยู่เพราะว่าเหมือนกับน่าที่จะมีในเรื่องของกฎหมายเนี่ยนะมือที่สามไม่กลัวหรอกเพราะว่ามีการจดทะเบียนสมรสมีกฎหมายรองรับนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการ ถ้าแบบเออคนรักของคุณจะทิ้งมือที่สามไปเนี่ยน่าที่จะเหมือนกับว่าพ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องนะคะเหมือนกับคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะก็ถือได้ว่าเขาคงจะเป็นคู่กันนั่นแหละนะคะเขาก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันตลอดไปอ่ะมันเหมือนกับ มันก็ต้องทนเหมือนกับกัดก้อนเกลือกินกันไปนะถ้าแบบไม่ไม่มีเงินไม่มีทองนะแต่เขาก็ยังมีสังคมมีครอบครัวเนี่ย The Judgment มาแล้วนะคะวิบากกรรมซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะเจอจนแบบ ไม่มีวันสิ้นสุดอะแต่คนรักของคุณก็เหมือนกับว่าก็ยังไปเหมือนเดิมอะนะสร้างความทุกข์ทรมานใจให้กับ มือที่สามนะคนรักของคุณก็ยังเล่ร่อน นะคะแล้วก็เหมือนกับไปหาเศษหาเลยนอกบ้านเหมือนเดิมนั่นแหละ นะคะเนี่ยนะคะแล้วมือที่สามก็ตามหึงตามหวงตามส่องตามดูตาม เหมือนกับหึงหวงเท่าที่จะทำได้อะนะคะแสดงออกนะความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ จนสุดท้ายแล้วโอ้โห The Tower ออกมา สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับต้องยอมต้องยอมปล่อย ยอมกอด นอนกอดทะเบียนสมรสนะนอนกอดความเป็นภรรยาเป็นสามีนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนรักของคุณก็น่าที่จะเหมือนกับไปไหนไม่รอดอ่ะ นะหมดเนื้อหมดตัวนะคะเอาเงินไปเปย์คนอื่นเอาเงินไปให้คนอื่นนะแต่มือที่สามก็ยังทนอยู่ นะก็ยังอยู่ต่อไปอยู่แบบเจ็บๆอ่ะเจ็บปวดทุกทรมาน นะคะแล้วก็มีปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกจะเลือกหรือว่าไม่เลือกนะจนแก่จน เออบั้นปลายชีวิตสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะมือที่สามก็รู้จักปลงละ แล้วก็ยอมรับชะตากรรมไป นะคะดูสิบั้นปลายชีวิตก็คือแบบมือที่สามก็ดื้อเหมือนกันนะ กอดกอดจนแบบไม่รู้จะกอดยังไงอ่ะคุณ เขาคงรักของเขาอ่ะคุณต้องยอมใจมือที่สามนะเพราะว่าเขาจะเอาให้ได้นะทุกทรมานแค่ไหนเขาก็จะเหมือนกับกอด กอดให้สุดอ่ะนะคะ เขาเจ็บปวดยิ่งกว่าคุณอีกอะถ้าคุณจะแบบนึกภาพถึงคนที่แบบร้องไห้จนน้ำตาจะเป็นสายเลือด เพื่อที่จะดึงรั้งคนรักของคุณไว้อะอยู่กับความทุกข์ทรมานจนแบบ ชั่วฟ้าดินสลายอะนะคะ ไปดูเรื่องนี้เลย อยู่กับความทุกข์ทรมานจนชั่วฟ้าดินสลาย แต่ลูกเต้าไม่รู้จะลำบากยังไงนะ อันนั้นก็คือชะตากรรมของเขา เขาอาจจะมีครอบครัว support ดีนะ เออ มีคุณย่ามีคุณยาย support ดูแลดีก็ได้นะคะ อันนั้นคือวิบากกรรมของใครของมัน ฉะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือโฟกัสปัจจุบัน นะแล้วก็ต้อนรับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิต ใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่ายึดติดกับอดีต อย่าไม่ต้องไปพะว้าพะวง ไม่ต้องไปคิดถึงอดีตว่านะคะ เขาทำอะไรไว้กับคุณแล้วเขาต้องได้รับกรรม นะคะ เลือกเส้นทางที่มันเป็นแสงสว่างนะคะ อย่าเลือกเดินเส้นทางที่มันมี หนาม แล้วก็ไม่มีหลอดไฟสองทางเนาะ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ